ถ้าใครมาถามพี่เล็กนะคะ ว่าถ้าให้ทำงานงานหนึ่ง เป็นเวลา 20 ปีแต่ไม่มีเงินเดือน ถ้าถามตัวเองตอบได้ตรงๆเลยค่ะ ว่าคงไม่ทำจริงๆนะคะไม่ได้ดัดจริตไม่
ถนนก็ไอ้
มันไม่ทำจริงๆเพราะไม่มีเงินเพราะว่าเขาบอกว่า
เส้นที่ผมมาจากกรุงเทพ บายพาสเก่าที่ใช่เส้นทางลัดระหว่างที่เราใช้บ่อยๆหรือเปล่า
คุณนโปเลียนฮิลเขาก็ยากจนด้วย
ใช่ใช่ไหม
แต่คิดว่าตอนนั้นที่นโปเลียนฮิลเขาทำเนี่ยนะคะเพราะว่า
เนี่ยถ้าผมมานี้มันจะมีทางออกไม้แกงแล้วเลี้ยวขวาใช่ป่ะ
จะบอกว่าโชคดีหรือเป็นโชคชะตาอันนั้นก็ด้วยส่วนหนึ่งนะคะ เพราะว่าคนแรกที่เขาได้รับให้ไปสัมภาษณ์นั่นน่ะ
เอ่อ
คือคุณคาร์เนกี้ซึ่งเป็นเศรษฐี
ผมเพิ่งเลยบ้านค่ายไปแยกบ้านค่าย
แล้วปรากฏว่านั่นคือสิ่งแรกที่เขาเจอ
ละ
แล้วเขาได้สัมภาษณ์ซึ่งเขาไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะได้เจอกับ
ไม่ผมรู้ละ ไปแยกนี้ไป
คนที่เป็นเศรษฐีระดับขนาดนี้นะคะ
สี่แยกแกงเลยใช่ไหม
และจากนี้เนี่ยเขาก็ได้รับหนังสือที่เป็นการแนะนำจากทางคุณคาร์เนกี้อะค่ะ
เดี๋ยวขวาแล้วไงต่อ
ให้ไปได้สัมภาษณ์กับประธานาธิบดีถึง2คนและคนดังๆอีกหลายคนทำให้เขาคิดว่าเนี่ยแหละถ้าได้เขาได้ผู้สนับสนุนที่ดีเนี่ยแล้วเขาไปได้สัมภาษณ์ต่อเนี่ยเขายิ่งมีความเชื่อมั่นจากที่เขามีความเชื่อมั่น
โอเค
กับคุณคาร์เนกี้คนแรกและต่อมาอีกเนี่ยนะคะเลยทำให้เขาเนี่ยมุ่งมั่นที่จะทำต่อไปได้ แล้วเขาก็เลยมองเห็นภาพใหญ่ของเขาอะค่ะ ฉะนั้นสิ่งแรกที่คิดว่า
100 เมตรเลี้ยวซ้ายใช่ป่ะ
เราจะประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จนะคะ มันก็คือสิ่งที่บอกว่าเราคบ คนดี
โอเค
พบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล
ครับเจอ
เขาได้ไปเจอคาร์เนกี้อะค่ะ แล้วเขาเชื่อมั่นในตัวคาร์เนกี้แล้วก็นำพาไปถึงคนอื่นๆอีก แล้วก็เลยมองเห็นภาพใหญ่ของตัวเอง และในท้ายที่สุดเขาก็ประสบความสำเร็จ คิดว่าอย่างนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ